สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกล้วยดิบปิ้ง เหตุผลที่ใช้กล้วยดิบเนี่ย เพราะกล้วยดิบมัน ย่อยไม่ได้ นะคะ มันกินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออก นะคะ ถ้าเรากิน กล้วยสุกมันจะกลายเป็นน้ำตาลค่ะ กล้วยเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลอย่างมากเลย นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ต้องใส่ถุงมือเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมยางมันออกมานะคะแล้วก็ใช้มีด ปอกกล้วย เพราะว่า มันจะมีน้ำยางออกมาค่ะ เพราะมันยังเขียวอยู่เลยค่ะ นะคะ นี่ก็ไปได้สูตรกล้วยปิ้ง มาจาก พระอาจารย์เสือ ท่านใช้กล้วย แพนเทนจาก ทางแอฟริกานะคะ กล้วยแอฟริกา แต่อันเนี้ยพี่จุ๋มใช้กล้วยหอมล่ะค่ะ แต่กล้วยหอมดิบ ชอบกินค่ะ มันเป็นกล้วยปิ้งแบบดิบอะนะ นี่ค่ะ กระปอกเปลือกมันนะฮะ ต้องใส่ถุงมือค่ะ ไม่งั้นมือมันจะแบบเหนียวยาง แล้วมันก็ล้างออกยาก ใส่ถุงมือมันง่ายดี เห็นไหมฮะ มันออกมาละ เดี๋ยวเราเอาเข้า air fry ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำน้ำกะทินิดเดียว น้ำกะทิกับเกลือ ฮิมาลายา นะคะ ซึ่งมี mineral เยอะมาก แล้วก็ ใส่กะทินิดนึง ใส่หญ้าหวาน นะคะ ก็ได้กินแบบสบายใจ นะคะ นะคะ เดี๋ยวเข้า air fry สัก10 นาที เดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วค่ะ แต่ว่ามันย่อยไม่ได้ นะคะ ก็มีงานวิจัยของอังกฤษนะคะ กล้วยดิบ มันย่อยไม่ได้ มันก็กินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออก เราก็ได้ความเพลิดเพลิน ทางรสชาติอาหาร แต่ไม่ได้คุณค่า ทางอาหาร นะคะ เพราะเราอยากกิน กล้วย แต่กล้วยมีน้ำตาลเยอะ มันเปลี่ยนเป็นแป้งค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ เราทำ กะทินะคะ กะทิ ราด กล้วยปิ้งค่ะ นะคะ พี่ก็พยายามใช้มือที่มันอ่อนแอนะคะ ให้มีแรงบีบ การถ้าเรามีมือเราเนี่ยมีแรงบีบนะคะ เราจะแข็งแรงเราจะอายุยืนค่ะ เพราะแรงบีบเนี่ยมัน ไปร่วมกับสมองค่ะ ถ้ามือเราบีบ อะไรได้ดีเนี่ย สมองเราจะทำงานดีค่ะ แล้วเราก็ใส่ เกลือ ลงไปนะคะเกลือสีชมพูค่ะ นี่เป็น ฮิมาลายา ปรากฏว่า ไม่ชอบสตีเวีย ยี่ห้อนั้นไม่ไหวไม่อร่อย เราก็ใส่น้ำตาล ทรายแดง เล็กน้อย นะคะแล้วก็จุดเตา พอกะทิละลาย เดี๋ยวเราก็ไปทา กล้วย ปิ้งของเรานะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะเริ่มละลายละ แป๊บเดียวค่ะ กล้วยเริ่มละลายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ไม่ค่อยมีแรงอะค่ะเดี๋ยวต้องจัดการล้างอะไรต่ออะไรต่ออีกนะคะ กะทิ ว้าว เดี๋ยวก็ชิมนิดนึง ว่ารสชาติเป็นยังไงก็น่าจะหวานเค็มพอนะคะมันหวานเค็ม ทำนิดเดียวค่ะเพราะพี่กินแค่ คนเดียวลูกก็ไม่กินด้วยหรอกนะคะกินทำนิดเดียวค่ะจะได้ไม่เหลือทิ้ง ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกสีนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมต่อแล้วก็มาบดกล้วยนะคะ ทำให้เป็นกล้วยปิ้ง เราก็เอาใส่เข้าไปใน แอร์ฟรายนะคะ แล้วก็ เราก็โรยด้วยกะทิที่เราทำ นะคะ โรยด้วยกะทิที่เราทำ นะคะมีนิดเดียว แล้วเสร็จแล้วเราก็เอา ช้อนมากลับไปกลับมา ให้กล้วยมันชุ่ม กล้วยมันชุ่มกะทิ นะคะ แล้วเราก็เอาเข้าอบอีก10 นาทีมันก็จะหวานหวานกรอบๆมันๆ เค็มเล็กน้อยอร่อยดี นะคะ ก็แค่ทำแค่20 นาทีเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกันค่ะ